สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี FC น้องหล่าทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะ นั่งคุยกันอีกแล้ว นั่งคุยกันแล้วทุกมื้อทุกมื้อนะคะนั่งคุยกันอีกแล้วทุกมื้อทุกมื้อนะไม่ใช่ที่คุยอย่างนะคะ มื้ออื่นก็เป็นวันแม่เด้อค่ะ FC นะคะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะคะมื้ออื่นหยุดจะชดเชยอีกมื้อหนึ่งค่ะวันอาทิตย์นะคะ มือมือหนึ่งก็ไม่ใช่ที่คุยอย่าง อยากที่คุยให้หลายๆอยู่แต่ว่าก็บ่อยากคุยค่ะคุยแล้วมันก็มีปัญหานะคะคุยแล้วมันก็มีปัญหาก็บ่อยากคุยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว คุยกันแล้วก็คือว่าเดินหน้าต่อไปค่ะนะคะเดินหน้าขายบัตรจองตั๋ว จองบัตร ล่าลำละคร อี พี หกต่อไปค่ะนะคะ จองเสือได้นะคะจองเสือก็ได้นะคะจองเสือนะคะแล้วก็ จองบัตรจองปีค่ะนะคะ อี พี หกนะคะวันที่หนึ่งกันยาค่ะนะคะ อี พี หกของน้องล่าลำละครอินตีเชียงใหม่นะคะจัดอยู่สวรรณเขตค่ะนะคะ FC นะคะ นะคะตรงกับวันเกิดวันเกิดน้องก็เอามามารวมจัดวันเดียวกันเลยนะคะ FC นะคะคือวันที่หนึ่งนะคะจองบัตรจองปีกันค่ะนะคะเตือก็คือกันเด้อนะคะก็เปิดจองแล้วนะคะ FC นะคะ เดินหน้าค่ะ FC นะคะไม่มีถอยหลังค่ะเดินหน้าอย่างเดียวนะคะ ผู้ใดที่ค้าน กับบ่สนค่ะนะคะผู้ใดที่ค้านหรือว่าจังใดกับบ่สนค่ะนะคะเดินหน้าขายบัตรอย่างเดียวนะคะเดินหน้าเรื่องงานของน้องลากันอย่างเดียวเด้อค่ะ FC นะคะ ค่ะนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็คุยกันมาหูเรื่องแล้วนะคะผู้ละทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็คุยกันมาเรื่องรู้เรื่องแล้วเขาถึงได้มาเปิดขายบัตรได้ขายตั๋วได้นะคะคือมาเปิดขายบัตรได้ขายตั๋วได้นะคะทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็คุยกันมาอยู่แล้วเด้อค่ะนะคะ FC พวกเขาก็มีหน้าที่นะคะช่วยกันนะคะเหมาบัตรเหมาปี้ซื้อบัตรซื้อปี้นะคะ ผู้ใดตัวยหลายก็ตัวยนะคะผู้ใดตัวยหน่อยก็ตัวยนะคะแต่ว่าพี่พลอยเบิ่งแล้วนะคะพอหักแม่หักน้องหลานนะคะ ตัวยตลอดนะคะ ตัวยมากตัวยหน่อยนะคะก็ตัวยนะคะ FC ก็ตัวยนะคะตัวยกันหมดทุกคนค่ะนะคะ FC บางคนก็ตัวยหน่อยนะคะแต่ก็ตัวยนะคะตัวยตลอดนะคะบ่ไปไสค่ะ FC บอกแล้วนะคะผมบ่ไปไสทั้งนั้นนะคะใครที่ไปไสก็ไปโลดว่าสัน FC บอกคำนี้เนาะผมบ่ไปไสค่ะนะคะผมอยู่ตรงนี้นะคะ FC หลายคนก็บอกว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นนะครับ ขออยู่ตรงนี้ความหมายก็คือจังไดแล้วแม่นบอกค่ะนะคะความหมายก็คือจังไดแล้วนะคะก็คิดเอาเองนะคะอ่านะคะเป็นเพราะอีหยังนะคะ FC ถึงบ่ไปจากน้องลา เอฟ ซี เป็นเพราะอีหยังนะคะ เอฟ ซี ถึงบ่ไปจากน้องหล่า เบิ่งกระดาวโลดเด้อค่ะนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องอธิบายค่ะนะคะขอให้ภาพมันอธิบายเองนะคะ แต่ว่าคนเขาบ่สอบเขาก็บ่สอบคือเก่าค่ะนะคะมันจะสิเฮ็ดจังใดเนาะนะคะ ไอ้คนที่บ่สอบเขาก็บ่สอบคือเก่าเขาก็ยังด่าเขาว่าคือเก่านะคะ ยังเว้ากันแน่กันแหน่อยู่คือเก่านะคะคนบ่สอบเนาะนะคะที่เฮ็ดจังใดได้ล่ะเขาบ่สอบนะนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเขานะคะถ้าสอบน้องหล่าถ้าฮักน้องหล่านะคะเดินหน้าอย่างเดียวนะคะ เอฟ ซี เว้ามาผมรักลูกสาวผมว่าซั่นเด็ก ฉันรักลูกสาวฉันอ่าบางทีเนาะ ไม่ขออธิบาย ไม่ขอความคิดเห็น ไม่ขออธิบาย จะอยู่กับลูกสาวตลอดไปวาซานนะคะพอหักไม่หักน้องหล่านะคะเอาจังซี่กันแล้วกันนะคะ เอาแค่แค่แค่นี้ก็หูเรื่องแล้วเนาะไม่ต้องอธิบายมากมาย ผู้ใดคิดแซะผู้ใดเสียดาผู้ใดคิดว่าสอบก็สร้างเขานะคะในเมื่อเขาเขาก็มาสอบอยู่แล้ว เอฟ ซี เว้ามาบ่มีผิดกับล่ะนะคะ เอฟ ซี เขาเบิ่งแล้วเขาเบิ่งมาโดนแล้วนะคะเขาบ่มีผิดหรอกนะคะคนที่บ่สอบก็คือบ่สอบคือเก่านะคะ เอาบ่สอบที่เฮ็ดจังไดได้จะบังคับให้เขามาสอบได้หรือนะคะเขาก็แขวะคือเก่าเขาก็ด่าคือเก่าเขาก็เอาไปเว้าคือเก่านะคะ อหย่างนะก็เอิ้นในอย่างนะประตูมีประตูมีหูอหย่างนะประตูมีตาอหย่างนี้แหละประมาณนี้พี่พลอยก็เว้าบ่เป็นเนาะพังเพยนะคะ คนบ่สอบเขาก็บ่สอบคือเก่า แล้วอีกอย่างหนึ่งสอบหรือบ่สอบถ้าเกิดว่า น้องหลาบ่ทำตามเขาเขาอยากได้จังซี่เด้ น้องหลาบ่ทำตามเขาเขาก็เกลียดเขาก็บ่มัก แต่ เอฟ ซี ก็บ่ได้ไปไสค่ะนะคะก็บ่ดีบ่ได้หนีค่ะนะคะ เอฟ ซี ก็บ่หนีค่ะนะคะ เอฟ ซี ก็ยังอยู่นะคะ ก็ยังอยู่คือเก่าเวลาน้องหลาขึ้นไลฟ์สดแต่ไปเบิ่งช่องน้องหลาโลดเด้อ พอฮักแม่ฮักมาจากต่างประเทศทั้งนั้นอยู่ถึงอยู่กับน้องหลานะ เอฟ ซี ไม่ได้หายไปไสค่ะนะคะคือคนคนที่คุณคิดว่า คนนั้นคนนี้หนีไปนะบ่หนีค่ะนะคะ เขาก็คุยกับน้องหลาอยู่ทุกมื้อล่ะเพิ่นก็คุยกับน้องหลาอยู่ทุกมื้อเพิ่นคุยกันทุกมื้อนะคะ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นคุยกับน้องหลาทุกมื้อ เขาบ่หนีไปไสค่ะนะคะ คนก็คิดว่าคนนั้นก็ไปแล้วคนนี้ก็ไปแล้วคนนี้ก็ไปแล้วยังค่ะนะคะเพิ่นก็ยังคุยกับน้องหลาอยู่ทุกมื้อ บ่ได้ไปไสนะคะเขาบ่ไปไสดอกเขาก็อยู่กับน้องหลานี่ละ น้องหลาขออีหยังเพิ่นก็ให้ อย่าคิดว่าเขาว่าให้เด้อนะคะ แต่ว่าน้องหลานะบ่เว้าซื่อๆน้องหลานะเจอคนดีแล้วนะคะ เจอพ่อฮักแม่ฮักที่ดีแล้ว พ่อฮักแม่ฮักไม่ได้ไปไสค่ะนะคะ อยู่กับน้องหลานี่ล่ะโทรคุยกับน้องหลาทุกมื้อ เพิ่นใจดีที่ตายแต่ว่าเพิ่นบ่ออกโตซื่อๆไอ้คนเฮานี่ล่ะก็ไปว่าว่าคนนั้นคนนี้ก็ไปแล้ว คนนี้ก็ไปแล้ว คนนั้นก็ไปแล้ว คนนี้ก็ไปแล้วบ่ไปไสค่ะนะคะ อยู่กับน้องหลาอยู่น้องหลาคือเก่าเพิ่นบ่ไปไสค่ะนะคะเพิ่นยังอยู่กับน้องหลานั่นล่ะ คนคิดก็คิดไปทั่วต่างๆนานาเอาเขาไปแล้ว คนนั้นก็ไม่เอา คนนี้ก็ไม่เอา คนนั้นก็ไม่เอาแล้ว ข้อยก็ไม่เห็นเขาไปจักเทื่อได้ล่ะ พลอยนิสาก็ไม่ได้อวยเด้อค่ะนะคะพลอยนิสาบ่อวยค่ะนะคะ เพราะว่าพลอยนิสาเชียร์น้องยังเต็มใจ เอฟ ซี หลายคนเขาก็เต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะต้องเชียร์น้อง มันที่มีบอกกี่คนเท่านั้นนะคะ ที่ว่าเกลียดชังน้องนะคะ แต่ว่ากลับไปบ่รอดค่ะนะคะน้องเขาก็ไม่ได้สนใจอหย่างนะคะน้องเขาก็มุ่งหน้าที่จะไปเรื่องงานอย่างเดียว พวกเขานะคะพลอยนิสาก็คือกันนะคะ เอฟ ซี หลายๆคนนะคะ มุ่งไปที่น้องหลาเพิ่นบอกแล้วว่ามุ่งไปที่โฟกัสไปที่น้องหลาเท่านั้นนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี บ่ได้มาเชียร์ช่อง YouTube ค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี มาเชียร์น้องหลาเพิ่นบอกแล้วเพิ่นบ่ได้มาเชียร์ช่อง YouTube เพิ่นบ่ได้มาเชียร์ช่อง YouTube เนาะ Forget
Okay. Bitte.
พอนี่เด้อนะคะ คงเข้าใจแล้วเด้อนะคะเว้าอีหยังนะคะ เอฟ ซี บ่ได้มาเชียร์ช่อง YouTube เด้อ เอฟ ซี มาเชียร์น้องหลามาเชียร์ศิลปิน เขาไม่ได้ไปเชียร์ช่อง YouTube อันนี้ก็คิดกันเอาเอง ที่บอกว่าเอ่อ เอฟ ซี ไม่ได้หนีไปไหนกันนะคะ ที่ว่า เอฟ ซี หนีน่ะ เอฟ ซี ไม่ได้หนีไปไหนอยู่กับน้องหลานี่ละเบิ่งโลดเวลาน้องหลาอ่าไลฟ์สดน่ะ เวลาซื้อบัตรกลุ่มปิดน่ะ อย่าเว้าดูเนาะ เอฟ ซี สู้ต่อไป คุยกันแล้วนะคะ ลุยต่อไปใครที่เว้าอหย่างบ่สนอ่า